สวัสดีค่ะ อาจารย์สุทธิดาจากหลักสูตรฟิสิกส์ค่ะ เรียนฟิสิกส์ไปทำไม เรียนอะไรบ้าง ยากไหม ปรึกษาใครดี วันนี้อาจารย์จะเล่าให้พวกเราฟังฉบับย่อค่ะ ถ้าใครสนใจฉบับเต็มให้เลือกฟิสิกส์ 03 ค่ะ เรียนฟิสิกส์ไปทำไม เรียนไปเพื่อทำมาหาเลี้ยงชีพค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างอาชีพที่รุ่นพี่ฟิสิกส์มอ ปัจจุบันทำอยู่นะคะ พี่เล็กค่ะ สนใจเรียนทางด้านธรณีฟิสิกส์ ปัจจุบันเป็นวิศวกรธรณีค่ะ ทำงานเกี่ยวกับบริษัทที่ขุดเจาะน้ำมันและสำรวจค่ะ พี่แชร์ค่ะ สนใจการใช้ฟิสิกส์ในการพิสูจน์หลักฐาน และก็สำรวจสถานที่เกิดเหตุค่ะ ปัจจุบันเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานค่ะ พี่เล็กค่ะ สนใจเรียนทางด้านเทคโนโลยีพลังงาน ปัจจุบันเป็นผู้จัดการสำนักประเมินและรับรองโครงการที่เกี่ยวข้องกับก๊าซเรือนกระจกค่ะ พี่ทวิค่ะ มีความสนใจเข้มแข็งทางด้านดาราศาสตร์ฟิสิกส์ค่ะ ปัจจุบันเป็นนักวิจัยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ พี่เจเรค่ะ เลือกเรียนทางด้านนิวเคลียร์ฟิสิกส์ ปัจจุบันเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ พี่เปิ้ลค่ะ ใช้ความรู้ทั้งฟิสิกส์และภาษาอังกฤษอย่างเข้มแข็ง ปัจจุบันเป็นผู้จัดการอาวุโสทำงานในเครือบริษัทไทยเบเวอเรจอยู่ที่ประเทศเวียดนามค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีพี่ๆอีกหลายท่านทำงานที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ รวมไปถึงบริษัทเอกชนที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ และแน่นอนอาชีพที่เราคุ้นเคย ครูอาจารย์ การเป็นติวเตอร์ นักวิชาการอิสระ และการประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ เราจะเห็นว่าจบฟิสิกส์ทำอะไรได้ทุกอย่างที่เราอยากทำค่ะ หลักสูตรของเรามีหลากหลายกลุ่มวิชาให้นักศึกษาเลือกเรียนค่ะ จะเห็นว่าสอดคล้องกับอาชีพที่อาจารย์กล่าวมาก่อนหน้านี้ ทั้งฟิสิกส์ดาราศาสตร์ ฟิสิกส์นิวเคลียร์ ธรณีฟิสิกส์ ฟิสิกส์ของวัสดุ ชีวฟิสิกส์ และฟิสิกส์การแพทย์ นาโนโฟโตนิก เทคโนโลยีพลาสมารวมไปถึงฟิสิกส์เชิงทฤษฎีและการคำนวณค่ะ พวกเราสามารถเลือกเรียนได้ตามแบบที่พวกเราชอบเลยค่ะ แผนการเรียนสำหรับพวกเรานะคะ ปี 1 พวกเราก็เรียนวิชาบังคับพื้นฐานตามปกติ เมื่อขึ้นปี 2 ค่ะ ให้เราถามตัวเองนะคะ ว่าเราตั้งใจที่จะทำโครงงานทำวิจัยเพื่อเรียนต่อระดับปริญญาโทปริญญาเอกหรือเปล่า ถ้าใครชอบแนวนี้ให้เลือกเรียนแผนโครงงานค่ะ แต่ถ้าใครตั้งใจที่จะทำงานหลังจบปี 4 อาจารย์แนะนำให้เราเลือกแผนสหกิจศึกษาค่ะ จากนั้นนะคะ ปี 2 และปี 3 ก็จะเป็นการเรียนวิชาเฉพาะตามแผนนั้นๆที่นักศึกษาเลือกค่ะ เมื่อถึงปี 4 พวกเราก็เริ่มทำตามฝันของเราค่ะ จากข้อมูลย้อนหลัง 3 ปีนะคะ เราพบว่านักศึกษาฟิสิกส์ที่ออกไปฝึกสหกิจศึกษา เมื่อจบปี 4 ได้งานทำ 100% ค่ะ อีกทั้งรุ่นพี่บางคนนะคะ ยังได้ค่าเทอมตอนเรียนปี 4 จากบริษัทที่ตนเองไปฝึกสหกิจศึกษา บางคนก็ได้ค่าใช้จ่ายรายเดือนด้วยค่ะ นอกจากกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ในหลักสูตรนักศึกษาก็จะได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างร่วมกันรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็อาจารย์ค่ะ ตัวอย่างเช่น กิจกรรมฟิสิกส์สัญจรค่ะ เราก็จะยกทีมกันไปที่โรงเรียนนะคะ ไปสอนฟิสิกส์ให้กับน้อง ๆ สอนวิทยาศาสตร์นำอุปกรณ์ วิทยาศาสตร์ต่าง ๆ ไปให้น้องเล่นแล้วก็เรียนรู้ด้วยกันค่ะ กิจกรรมฟิสิกส์สามัคคีค่ะ เป็นการแข่งกีฬาร่วมกันนะคะ รุ่นพี่รุ่นน้อง และก็อาจารย์ ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ค่ะ นักศึกษาฟิสิกส์ก็จะช่วยกันกับอาจารย์นะคะ ในการจัดแข่งขันกระบวนการแก้ปัญหาฟิสิกส์ม.ปลายค่ะนะคะ นอกจากนี้กิจกรรมพี่ติวน้องนะคะ ที่มีรุ่นพี่มาติวพวกเรานะคะ ในการเรียนวิชาฟิสิกส์1ฟิสิกส์2มีการประถมนิเทศน้องๆปี 1นะคะ และก็ปัจฉิมนิเทศรุ่นพี่ปี 4 กิจกรรมไหว้ครูของหลักสูตรเป็นต้นนะคะ ทางหลักสูตรเชื่อว่าการดูแลนักศึกษา นะคะ เป็นหัวใจสำคัญของเราค่ะนะคะ เราก็จะมีทีมอาจารย์ที่ดูแลในแต่ละเรื่องหลักๆนะคะ ตัวอย่างเช่น สหกิจศึกษาค่ะ ใครที่สนใจด้านนี้นะคะ สามารถ อีเมลนะคะ คุยโดยตรงได้กับอาจารย์ประภาวีค่ะ เรื่องเกี่ยวกับโครงงานค่ะนะคะ การเรียนการสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเทียบโอนรายวิชา การลงทะเบียนเรียน การ drop การถอนนะคะ เรียนเป็นกรณีพิเศษ พวกเราสามารถคุยกับอาจารย์สุธิดานะคะ ได้โดยตรงนะคะ หรือว่าจะคุยกับอาจารย์บุญยฤทธิ์ก็ได้นะคะ อีกทั้ง หลักสูตรของเรายังมีทุนพี่น้องฟิสิกส์ค่ะ มีไว้สำหรับค่าอาหารกลางวัน อุปกรณ์การเรียน กู้ยืมชั่วคราวนะคะ หรือว่าค่าเทอม หรือช่วยเหลืออื่นใดค่ะ ขอเพียงแต่ให้นักศึกษาสื่อสารเรามาค่ะ ทั้งนี้นักศึกษาสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ QR code ด้านขวามือล่างนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราค่ะ แต่คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของคนที่จะเลือกเรียนฟิสิกส์นะคะ ก็คือจะต้องมีใจค่ะ ใครมีใจเลือกเลยค่ะ ฟิสิกส์ 03 ค่ะ